สามข้อควรระวังหน้าหนาวไม่ควรอาบน้ำแบบนี้ เพราะจะส่งอันตรายถึงชีวิตได้แต่ส่วนใหญ่จะมองข้ามไปเภสัชบอกความรู้ในคลิปนี้นะคะ ในช่วงหน้าหนาวเราชอบอาบน้ำเวลาไหนกันบ้าง พิมพ์มาบอกกันในช่องคอมเมนต์ได้ หนึ่ง ในช่วงอากาศหนาวอากาศเย็นถ้าเราอาบน้ำเย็นนานจนเกินไป จะมีผลทำให้หลอดเลือดของเราหดตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงอย่างรวดเร็วเช่นกัน อาจจะส่งผลเสียต่อคนที่มีโรคประจำตัวในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตอยู่แล้วนะคะ ส่งผลทำให้ช็อกได้เลยสอง อาจส่งผลต่อระบบประสาทได้ อาจจะเกิดทำให้กล้ามเนื้อของเราเกร็งนะคะ บางทีแล้วนะคะอาจจะส่งผลเสียต่อการทำกิจวัตรประจำวันต่างอื่นได้ด้วย และ สาม คืออาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะช็อกได้นะคะ ดังนั้นเลยนะคะ ในช่วงอากาศเย็นถ้าเราจำเป็นต้องอาบน้ำเย็น ให้อาบน้ำเย็นช่วงสั้นๆ หรือว่าให้ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนอาบน้ำเย็นค่ะ บันทึกวิดีโอเก็บไว้ฟังได้เราตามหากันเจอกดแชร์แบ่งปันกันเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ ติดตามกันไว้ได้บอกสาระดีๆทั้งเรื่องผิวเรื่องสุขภาพเลย